ท่านบอกว่าคนมีตั้ง4ประเภท มามืดไปมืดก็มีมาสว่างไปสว่างก็มี มามืดไปสว่างมาสว่างไปมืด มาสว่างหมายความว่าเกิดอยู่ในบ้านที่มีทรัพย์สินพอ พ่อแม่เป็นคนมีศีล เหตุการณ์ทั้งหลายก็อำนวยให้ความสะดวกให้ มามืดมันไม่มีอะไรแบบนั้นเกิดมายากจน มีปัญหาในครอบครัวสารพัดอย่าง โอกาสในการศึกษามันน้อย ไปสว่างหมายความว่าเราเป็นผู้มีศีลผู้มีศีลมีทานมีภาวนา ไปมืดแปลว่าไม่มีสิ่งเหล่านั้น ที่แย่ที่สุดก็มาสว่างไปมืดเสียโอกาสมากจริงๆ แต่ว่าของเราไม่ได้นับไม่ได้วัดกันที่มาอย่างไรที่จริงควรจะวัดกันด้วยไปอย่างไง นี่เราก็ทำได้ แต่ละคนแต่ละคนก็มีสิทธิ์ที่จะภาวนาได้ที่จะรักษาศีลได้ ส่วนการให้ทานนั้นบางทีมันมีอัตคัดแต่ว่า เราพอมีเวลาพอมีความรู้บ้างแล้วมันยินดีให้ที่เรามี เรียกว่าโอกาสที่จะไปสว่างมีทุกคน อยู่ที่ว่าเราจะเอาหรือไม่เอาเท่านั้นเองอย่างเช่นที่เราภาวนาอยู่นี่ ถ้าภาวนาแบบสักแต่ว่าทำก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรในจิตใจของเรา เคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นต่อไป ถ้าเราตั้งใจจริงๆดูจริงๆว่าลมเข้าเป็นยังไงลมออกเป็นยังไงจิตที่อยู่กับลมเป็นยังไงจิตที่คิดจะหนีออกจากลมเป็นยังไงเราจะป้องกันยังไง ถ้าเราศึกษาสิ่งเหล่านี้ได้ เรียกว่า ใจของเราในปัจจุบันก็สว่างขึ้นมา เมื่อเราทำงานต้องการ งาน ที่ละเอียดก็ต้องการมีแสงสว่างพอที่เราจะเห็นงานของเราได้ ถ้าทำงานในที่มืดมันก็ มัวไปหมดเลย ออกไม่สวยไม่งาม ถ้ามีแสงสว่างอย่างนั้นแล้วทำอะไรมันก็เห็นชัดว่าควรจะทำยังไงแล้วก็ฝีมือของเราก็จะค่อยดีขึ้นดีขึ้น ก็ให้ใจของเราอยู่ในปัจจุบันเราจะได้รู้เจตนาของเราในปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง อยู่ชัดว่าเราจะทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรเพื่ออะไรเพราะอะไร มีจุดหมายปลายทางอย่างไรบ้าง แทนสิ่งเหล่านี้ชัดเราจะได้ เลือกได้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นพยายามให้ใจของเราสว่างในปัจจุบันกันแล้วกันถ้าสว่างในปัจจุบันแปลว่าไปสว่างได้